มื้อนี้ก็พาท่านพระครู ได้มาเบิงมาแง่งของแท้ครับนี่ มาเบิงหนุนลูกหลาการปลูกต้นไม้เห็นบ่ครับปลูกเป็นกอเขาเอิ้นว่า เห็นบ่เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง แล้วปลูกยางหน้า ปลูกไอ้ตะเคียนทองเห็นบ่ครับรอบต้นกล้วยไว้ครับ เพราะว่าหยัง ฮู้บ่ เวลาหน้าแล้งมันสิได้เพิ่งพาอาศัยกันเข้าใจบ่ครับ นี่บ้านนี้ได้กินกล้วยแล้วได้ครับเครือหนึ่งบัดนี้เห็นบ่นอกล้วยครับ6 7นอแต่ละกอ ดังนั้นการที่ปลูก กล้วยปลูก ต้นไม้ที่มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงมันจึงยั่งยืนครับนี่เห็นบ่ เกิดความอุดมสมบูรณ์ ได้พาพี่น้อง ชาว สังขะมาเบิงครับ ว่า Khok Nong Na 2 ไร่นี่มัน งดงามส่ำใดครับพี่น้องเฮา นะท่านอบต.ก็มาหลวงพ่อก็มาเบิงเห็นให้เห็นกับตาครับ ว่ามันถ้าเฮาเฮ็ดถูกหลักวิชาการแล้วครับ บ่อึดอยู่อึดกิน เห็นบ่เบิ่งอ้อยเนี่ยสุพรรณบุรี50นี่แค่เพิ่นสิตัดไปหีบขายนี่ก็บ่ต้องพูดถึงเลย มีกล้วยมีกอมีน้ำนี่เห็นบ่ครับ ยางนาไม้ ตะเคียนทองไม้แดงครับสัมมาปุสัมมาปิปลูกผสมผสานกันเข้าไปครับ ครับอย่าไปเลือกว่าตรงนั้นบักขามแน่ไปซิ่วไส ไม้พยุงเห็นบ่ครับพูนกล้วยหอม ไม้ตาดไม้เต็งไม้แข้งไม้ห้างปลูกเข้าไปหมดนำกัน มุนอุ้ยปุ้ยเขาเอิ้นว่าเลียนแบบธรรมศาสตร์เข้าใจบ่ครับท่านนายก อบต.นี่ฮะมาเบิ่งนี่บ่อึดบ่อยากและที่สำคัญพี่น้องเฮาต้องปลูกไม้เขาเรียกว่าไม้พื้นบ้านภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า indigenous tree เข้าใจบ่ครับ ปลูกไม้พื้นบ้านเฮาเพราะว่ามันไม้พื้นบ้านเนี่ยมันสิทำให้ เกิดเขาเรียกว่าเข้มแข็งแข็งแรง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สุขูสุคนเห็นบ่โอ้ยงดงามหลายนี่ครับ ดังนั้น Khok Nong Na ธนาคารน้ำเห็นบ่น้ำใสสะอาดครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งให้เห็นกับตา ว่าการเฮ็ด Khok Nong Na ถ้าเฮ็ดถูกต้องแล้วบ่อึดอยู่อึดกินพ่อแม่พี่น้อง ปลูกเข้าไปให้เป็นป่า พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นใส่คำว่าป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างครับ ป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างตามแนวทางพระราชดำริเพิ่นว่าได ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ ผู้ใดอยากมาชมมาเบิ่งให้เห็นกับตาเด้อ Khok Nong Na ธนาคารน้ำของท่าน ศาสตราจารย์ดร.หรรษา ผู้เพิ่นอยู่วัดทาค่อยนาง อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปสั้นๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกันนะครับว่า Khok Nong Na ธนาคารน้ำนี่เห็นบ่ครับ มีน้ำใส่ตลอดนี่ขนาดเมษาครับ มื้อนี้วันที่1พฤษภาครับพาพี่น้องป้องปาย ครูบาอาจารย์จาก อำเภอสังขะ มาเบิงมาแยงกัน เป็นจั่งใดครับ
ครับ สุดยอดครับผม
สุดยอดเนาะสาธุ
สุดยอด
สาธุ พี่น้องผู้ใดสนใจสิให้อาตมาออกแบบให้ฟรีครับ โทรมาหาหลวงพ่อสังคมเด้อ 089 574 2528 เอ้า ก็ขอปิดคลิปสั้นๆ ไว้เท่านี้ ขอเจริญพร